สวัสดีด้วยนะครับพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะฮะ อ่าเจอกันอีกแล้วครับกับการวิเคราะห์นะฮานอย อ่าสวัสดียามเช้ากันด้วยครับเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ฟังเพลงกันแล้วรู้สึกมีความสุขกันไหม นะฮะ สวัสดีด้วยครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้ฮะเจอกันครับกับวันที่ห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จ้ะ นะฮะก็ตบมือทักทายกันหน่อยจ้า เจอกันยามเช้าครับไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจให้แก่กันครับ อ่าวันอังคารผ่านไปนะฮะวันพุธเดินก้าวเข้ามาฮะ อ่าฟังเพลงไปเบาๆนะครับ ชึบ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  <laughs> หัวเราะกันหน่อยเร็ว นะฮะ ก็วิเคราะห์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับอ่าท่านใดอยากได้ความสนุกสนานนี้ฮะปาร์ตี้จัดไป มาครับท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เอ่อฮานอยอะไรเอ่ย ชุดฮานอยแบบดั้งเดิมครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะ ห้าแปดศูนย์ศูนย์สองครับ นะฮะจากการวิเคราะห์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์สอง เดี๋ยวเบาเพลงลงไปหน่อยครับ <laughs> อ่าห้าแปดศูนย์ศูนย์สองค่ะ จากการวิเคราะห์เลยนะครับ ก็เพลงแรกจบลงไปแล้วนะฮะ เราเปิดเสียงเพลงเพลงที่สองกันหน่อยครับ เป็นไงบ้างจ๊ะ ชึบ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  นะฮะ ห้าแปดศูนย์ครับ ศูนย์สอง มาศูนย์แปดครับสำหรับฮานอยปกตินะจ๊ะ นะครับขอแสดงความยินดีด้วยตบมือกันหน่อยจ้ะ นะฮะ ต่อมาครับเป็นอะไรเอ่ย เป็นฮานอย เอ่อฮานอยพิเศษครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีฮะ ศูนย์หกห้าแปดห้าครับ จากการวิเคราะห์ฮะก็คือว่าหลุดครับ นะฮะ ต่อมาครับเป็นอะไร อันนั้นเป็นฮานอยพิเศษไปนะฮะอันนี้เป็นฮานอย วี ไอ พี ครับ หกสามศูนย์สองหกจ้ะ <laughs> ตบมือให้อีกทีฮะ หกมาแล้วครับวิ่ง วิ่งรูทหกฮะ อ่าแล้วก็ถ้าท่านใดเจาะสองหกตัวนี้เอาไปเล่นก็มานะฮะแต่ถ้าไม่มาก็วิ่งรูทหกกันเลยเสียดายน่าจะเอ่อหกสองศูนย์ก็ไม่ได้นะจ๊ะ <laughs> นี่นะฮะ ต่อมาเป็นอะไรกันต่อครับ ลาวสตาร์ฮะ เชะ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  ฟังเพลงกันหน่อยแล้ว เป็นไงบ้างครับเสียงดีไม่ดีแจ้งด้วยนะครับนะฮะได้ยินไม่ได้ยินแจ้งด้วยตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเพลงเพราะผมปิดเพลงแล้ว <laughs> นี่ฮะเพลงที่สามเริ่มเข้ามาแล้วฮะคลับครับคลับ หกสี่สองหกหนึ่งจ้ะ เอ้ยสี่สองสองหกหนึ่งจ้ะพูดผิดตลอดเลย โอเคนะเบาเพลงกันสักนิดหนึ่งครับเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนบอกผลนะ <laughs> อ่ะ เอ่อสี่สองสองฮะใช่ไหม สี่สองสองหนึ่งหกนะครับ หกหนึ่งจ้ะ อ่ามาวิ่งรูทหนึ่งครับ วิ่งรูทหนึ่งฮะเจาะหนึ่งหกกันด้วยเลยจะตบมือให้หน่อยเร็ว หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ เราเริ่มเข้าสู่นะครับการวิเคราะห์ตัวเลขกันแล้ว เป็นกำลังใจให้แก่กันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ชีวิตคนเรานะฮะมีอะไรไม่มากครับ จงทำให้มีความสุขครับนะวันนี้หลายๆท่านอยากให้ผมเป็นดีเจใช่ไหม <laughs> นะฮะก็ การตอบรับได้ดีมากครับขอบคุณจริงๆจากใจฮะการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ เริ่มต้นที่อะไรกันเลยฮะฮานอยพิเศษกันเลยนะจ๊ะวันที่ห้ากันแล้ว เชอะเชอะเชอะ ห้าพฤษภาคมครับสองห้าหกสี่ฮะ เริ่มต้นที่ฮานอยพิเศษกันเลย ฮานอยพิเศษครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ยูฮู นี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ หลายๆท่านบอกว่าผมเลิกเอ่อวิเคราะห์เลขไปเป็นดีเจไป <laughs> ก็อยากจะไปอยู่ฮะแต่ไม่มีใครรับครับ <laughs> นะฮะอ่ะดูชุดแรกกันเลยครับ นะฮะเดี๋ยวเบาเสียงเพลงสักนิดนึงฮะ อ่าเจ็ดศูนย์ครับเจ็ดสี่ฮะ เจ็ดสามแล้วก็ศูนย์สามครับ ศูนย์ศูนย์ฮะ ศูนย์หนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดครับ แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดสามหลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้เจ็ดนะจ๊ะ พิเศษจบลงไปแล้วนะ ต่อมาครับเรามาดูกันครับฮานอย วี ไอ พี กันต่อเลย let's go ฮานอย วี ไอ พี ครับ ท่านใดอยากจะฟังเพลงก็เปิดให้ฟังนะฮะ เชะเชะเชะ ชิกะดือชิกะดือชิกะดือโย ฮานอย วี ไอ พี ฮะ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที นะฮะ อ่า สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีฮานอย วี ไอ พี สี่กับห้าครับ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า ห้าแปด ห้าหก ห้าสาม สี่หก ห้าหนึ่ง เก้าสี่ห้า เก้าสี่สาม เก้าสี่หนึ่งหลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้สี่นะฮะ โอ้โหเพลงนี้นะฮะท่านผู้ชมดู โอ้โห ต้องเปลี่ยนเพลงแล้ว เชอะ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 เพลงมันมันตรงไหนเนี่ย <laughs> นะฮะก็เพลงฟังเบาๆกันไปครับ นะฮะ ต่อมาครับผ่านกันไปสองการวิเคราะห์กันแล้ว เรามาต่อกันที่ลาวสตาร์กันเลยฮะ ห้าพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ลาวสตาร์ครับ มาแล้วจ้ะมาแล้ว โอ้โหทำไมมันเล่าร้อนจังครับเพลงนี้ฮะ ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมใช่ไหม <laughs> ลาวสตาร์ครับสามกับสี่ฮะ สามหนึ่งสามสอง สามสี่ อ่าวิเคราะห์ไปจนไม่มีสมาธิกันแล้ว <laughs> อ่ะ ชุดต่อไปฮะสี่ห้า สี่หก ชุดโหเหมือนเต้นอยู่เนี่ย เหมือนเต้นอยู่ในผับเลย <laughs> นะฮะ อ่าแล้วก็สามเจ็ดครับ สี่ศูนย์ฮะ แปดสามหนึ่งครับ แปดสามสองฮะ แปดสามสี่ครับหลักร้อยให้แปดตัวเด่นให้สามนะฮะโอ้โห เต้นไปด้วยครับท่านผู้ชม นะฮะโอเค แล้วก็ โอ้โหเบสมันได้ครับเบสมันได้ฮะเบสมันได้เนาะ <laughs> ชุดสุดท้ายกันแล้วครับนะฮะ ห้าพฤษภาคมสองห้าหกสี่ฮะ ฮานอย ปกติจ้า โอเคนะครับ ฟังอย่างนี้กันไปก่อนครับ เจ็ดหนึ่งครับเจ็ดแปดฮะเจ็ดสามครับ สามห้าครับ สามสี่ครับ สามแปดฮะ เจ็ดห้าครับ เจ็ดเจ็ดฮะ สามตัวเลยจ้ะศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสาม จบ นะฮะอ่าเพลงไปไหนเอ่ยก็ ทำไปเพลงไป โอเคกลับมาสู่อีหลอบเดิมกันแล้ว นะฮะ ก็ต่อมาครับท่านผู้ชม เป็นชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหมฮะ คือชุดอะไรเอ่ยครับ เป็นชุด วิน เจอะเจอะ ห้าตัวฮะขอเสียงหน่อยเร็วลุกขึ้นมาเต้นให้ผมดูหน่อยเร็วครับเร็วเร็ว สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านแฟนคลับทุกคนด้วยจ้ะ นะฮะชุดวินฮะ อ่าเบาเสียงไปเพิ่มเสียงไปงงหมดแล้ว <laughs> อ่าห้าพฤษภาคมครับ สองห้าหกสี่ฮะ ชุดทดลองครับอ่าชุดทดลองสูตรนะฮะ อ่า พี่ๆบอกว่าจับวินให้พี่ด้วยได้ไหม ผมจะจับได้หรือเปล่า <laughs> เชอะเออเออจัดไปจัดไป สนุกสนานนี่ฮะปาร์ตี้กันไปเร็ว ไม่ใช่แล้วมั่วแล้ว ชุดนะฮะ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด ห้าครับ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าครับ เก้าศูนย์เก้าเจ็ด เก้าห้าครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ปิดท้ายตัวสุดท้ายเจ็ดห้านะจ๊ะ นะฮะอันนี้ชุดวินมีทั้งหมดสิบตัวครับ นะฮะชุดวินมีทั้งหมดสิบตัว แล้วก็ลองจับสามตัวกันดูฮะ อ่าจบไปแล้วฮะต่อมาก็ขออีกสักนิดหนึ่งนะฮะพูดคุยกันไปฮะ ขอบคุณทุกท่านด้วยที่เข้ามารับชมคลิปฮะ จงมีความสุขครับกับการใช้ชีวิตด้วยจ้ะ ชีวิตนะฮะเลือกเกิดได้จะพูดซ้ำตลอดเลยบูมเอ้ย ครับ อ่าก็วันนี้ฮะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีเงินมีเงินใช้ตลอดปี ทำอะไรไม่ดีก็จงทำดีฮะ คิดอะไรก็ขอให้ได้ทองครับ คิดเงินก็ขอให้ได้เงินฮะ คิดสิ่งใดจงประสบแต่ความสำเร็จนะครับ คลิปนี้ขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้ฮะ จากกันด้วยบทเพลงนี้กันเลยครับ สนุกสนานกันหรือเปล่าครับ พอหอมปากหอมคอกันนะฮะพี่ๆทุกท่านครับ ท่านใดชอบแบบนี้กดไลค์นะฮะ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะจ๊ะ ก็บ๊ายบายครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่ครับ โอเค let's go.